สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกก็นำการแสดงของโลมาโชว์ที่ซาฟารีเวิลด์มาให้ชม ต่อจากช้างนะคะ น่ารักน่ารักเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ความสามารถของเขาล้นเหลือจริงๆ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็ได้ไปเที่ยวกับลูกชายนะคะ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา ก็นำมาฝากทุกคน ให้รับชมรับฟังกันนะคะ อันนี้เป็นการแสดงของโลมานะคะ น่ารักค่ะ แสนรู้มากๆนะคะ ก็จะมีพิธีกร เป็นคนที่บรรยายในการแสดงของแต่ละชุดของโลมานะคะ ก็ ดูตามภาพ บรรยายเลยนะคะ เห็นแล้ว มีความสุขเนาะ หลายคนคงจะรู้สึกแบบแม่นกนะคะ ว่า เขาเป็นสัตว์ที่น่ารัก แล้วก็แสนรู้จริงๆ กว่าจะฝึกได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ ต้องชื่นชมคนที่เป็นครูฝึกที่เขาสามารถเก่งได้ขนาดนี้ ต้องปรบมือให้เลย นี่นะคะ ก็มีการแสดงหลากหลายชุด แล้วก็ เขาก็มีการบรรยายเสียง จากพิธีกรหลายภาษาอยู่นะคะ เพราะ มีผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะอยู่ค่ะ ก็ชมความน่ารักของเขาไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะคะ ก็จะได้เห็นความน่ารักหลากหลายรูปแบบของโลมาค่ะ จากอากาศที่ร้อนๆนะคะ ก็คลายร้อนได้ด้วย การแสดงของโลมาโชว์ได้เลย นี่นะคะ เย็นฉ่ำค่ะ ใครอยู่บริเวณด้านหน้าของสแตนนะคะ ก็เย็นฉ่ำไปด้วยน้ำนะคะ เขาน่ารักค่ะ เขาจะมี ครูฝึกเนาะ แต่ละ คนกับโลมา1ตัว เขาก็ เห็นไหมคะ ให้ทำอะไรก็ทำได้หมด โอ้โห สุดยอดค่ะ ลูกชายชอบมากๆการแสดงนี้ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่ไปชมกันในวันนั้น ก็ประทับใจแล้วก็ชอบการแสดงนี้มากๆนะคะ น้ำที่เห็นคือน้ำทะเลนะคะ พิธีกรยังบอกให้ชิมเลย ตอนแรกที่เดินเข้าไป เป็นน้ำทะเลค่ะ เพราะโลมาเขาเป็นสัตว์ทะเลเนาะเขาก็ต้องอยู่ น้ำทะเล นี่นะคะ การแสดงอันนี้ก็สุดยอดอีกอย่างหนึ่ง ยืนบนหลังของโลมาค่ะ ก็มีความสุขกันไปนะคะ ได้ไปดูกัน คลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะประทับใจเหมือนที่แม่นกเห็นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ